กัมมุนา วัตตีโลโก สัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เรื่องราวของป้าศรีหญิงชราวัยเจ็ดสิบกว่าปี แกมีอาชีพเป็นร่างทรง อยู่กับหลานชายวัยสิบห้าปี ชื่อว่าไอ้แดง ป้าศรีแกเป็นร่างทรงให้กับเจ้าแม่บัวเขียว ไม่ว่าใครจะมีปัญหาอะไร ผัวหาย ผัวมีเมียน้อย เงินทองไม่พอใช้ ครอบครัวมีปัญหา ฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาล ชาวบ้านทั้งในหมู่บ้านและต่างหมู่บ้าน ก็จะมาขอคำปรึกษาจากป้าศรีแทบทั้งสิ้น ยิ่งเป็นเรื่องผัวผัวเมียเมียชาวบ้านมาใช้บริการของป้าศรีอย่างไม่ขาดเลยทีเดียว ป้าศรีป้าศรีป้าศรีจ้าอืมว่าไงอ่ะใครมาเรียกอ่ะ ฉันเองจ้าจอยจ้ะป้า ว่าไงจ้าจอย มีอะไรอ่ะหนู ป้าจ๊ะป้าต้องช่วยฉันนะจ๊ะพี่แหวงผัวฉันน่ะมันมีเมียน้อยจ้ะป้า อ่ะไอ้แหวงอะนะไม่เมียน้อยโอ้ยใช่หรือเปล่าอ่ะดูดีหรือยังอะจอย ไอ้แหวงอะมันคนทำมาหากินนะรักลูกรักเมีย ไม่เคยเห็นมันทะเลถลายที่ไหนเลยมั่นใจหรือยังอะมันมันมีเมียน้อยอะจอย จ้ะป้า มั่นใจเลย เมื่อวันนั้นน่ะก็เจอเบอร์โทรศัพท์ผู้หญิงอยู่ในกระเป๋าเสื้อเนี่ยเมื่อวานเนี่ยสดๆร้อนๆเลยมีอะไรก็ไม่รู้สีแดงๆติดมาที่คอปกเสื้อ ฉันว่าต้องเป็นลิปสติกแน่เลยป้า โอ้ยสงสัยจะมีเมียน้อยจริงๆด้วยนะเนี่ยผัวเองอ่ะจอย ใช่จ้ะป้าโถแอปแป้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย ป้าช่วยฉันหน่อยได้หรือเปล่าอ่ะ ไม่ได้อ่ะ ป้าช่วยไม่ได้เลย เอ้า แล้วทีนี้ต้องทำยังไงอ่ะ ก็ป้าช่วยไม่ได้ถ้างั้นก็ลองปรึกษาเจ้าแม่บัวเขียวเขาดูนะลูกนะ จ้าป้าถ้างั้นป้าเข้าทรงเจ้าแม่บัวเขียวฉันเลยนะ อืมได้ลูกแต่ว่ามันก็ต้องมีค่าครูค่าอาจารย์เขานะลูกนะ เท่าไหร่ละจ๊ะป้า ก็เท่าเดิมนั่นแหละเท่ากับทุกๆคนที่มาขอความช่วยเหลือจากเจ้าแม่เขานั่นแหละ เท่าไหร่ละจ๊ะป้า ก็เงินก็เก้าสิบเก้าบาทนะลูกนะอุ๊ยไม่แพงเลยจ้ะป้าแล้วแค่นั้นหรือเปล่าจ๊ะ เงินเก้าสิบเก้าบาท กับธูปอีกห้าดอก ปักมาพร้อมกับกระสอบข้าวสารอีกหนึ่งกระสอบป่านนะลูกนะไว้ตายแล้ว ปักมากับกระสอบข้าวป่านเลยเหรอจ๊ะ ใช่กระสอบป่านนะลูกใหญ่ๆนะ โอ้โห ถ้าอย่างนั้นก็ค่อนข้างจะตึงเหมือนกันนะจ๊ะป้าศรี นี่ ก็ค่าครูเป็นอย่างนี้จะให้ป้าพูดว่าไงอ่ะ ทำก็ทำนะไม่ทำก็ไม่เป็นไรอ่ะ จ้าจ้าป้าถ้างั้นฉันทำจ้า สักครู่ต่อมานางจอยก็จัดสำรับเครื่องครูบูชาให้กับเจ้าแม่บัวเขียว และในขณะที่ป้าศรีแกรับพานครูนั้นก็เกิดสิ่งอัศจรรย์ใจขึ้นครับท่านผู้ฟังน่าตื่นเต้นจริงๆด้วย ตอนนั้นป้าศรีแกรับพานครูเสร็จแกก็ชักดิ้นชักงอ ร่างแกสั่นไปมาน่ากลัวจริงๆครับ ป้า ป้าศรีป้าศรีเป็นไรอะชักแรงเหลือเกินน่ะ กูไม่ใช่สีไว้ ฮะไม่ใช่ป้าศรีแล้วใครเนี่ย กูเจ้าแม่บัวเขียวไว้เฮ้ย <laughs> จุดบุหรี่ให้กูดูดหน่อยสิเอาหมากมาด้วยเอามาให้กูกินเร็วกูหิว จ้าจ้าจ้าป้าอุ้ยไม่ใช่เจ้าแม่นี่จ้าหมากพลูบุหรี่ อืมต่อมาให้กูด้วยสิวะบุหรี่อะไรเนี่ย บุหรี่เย็นจ้ะ ปัดโท แน่บุหรี่เย็นดูดไม่ได้บุหรี่เย็นดูดไปแล้วเสลดมันเยอะ เอาเป็นยาเส้นก็แล้วกัน จ้าเจ้าแม่ นี่จ้ายาเส้น จุดให้ด้วยสิ จ้าเจ้าแม่ แหมชุ่มปอดดีเหลือเกินนานๆดูทีเนี่ยเอาหมากมาให้กู นี่จ้าเจ้าแม่ อ่ะเดี๋ยวกูกินเลยก็แล้วกัน <laughs> ดีทุกอย่างเลยว่าไงละมึงอ่ะไปไงมาไงมีอะไรกูช่วยอ่ะบอกมาเร็วเสียเวลาเวลา เจ้าแม่เจ้าค่ะผัวอีฉันน่ะรู้สึกจะมีเมียน้อยเจ้าค่ะ อืม เมียน้อยไอ้นี่มันสำคัญนักผัวเองนี่ อ๋อเองเกิดวันที่เท่าไหร่อ่ะ หมายถึงอะไรเจ้าเจ้าแม่วันที่เท่าไหร่อ่ะ ก็วันที่หนึ่งสองสามสี่ห้า วันที่หกเจ้าค่ะ แล้วเกิดวันไหนอ่ะ จันทร์อังคารพุธ วันศุกร์เจ้าค่ะ แล้วเกิดตอนไหนเนี่ยกลางคืนใช่หรือเปล่า กลางวันเจ้าค่ะเจ้าแม่อุ้ยเจ้าแม่ทายไม่ถูกสักอย่างเลยอะ ไม่ใช่ทายไม่ถูกอันนี้แค่ถามนี่มาดูนี่เนี่ยผัวเองมันมีเมียน้อยจริงๆด้วยนะรู้หรือเปล่านี่นางจอย โธ่แล้วแบบนี้จะทำยังไงคะเนี่ยเจ้าแม่ อืมแม่ ยากแฮะ อีเมียน้อยนี่มันสวยซะด้วยนะผิวขาวอวบนมใหญ่ด้วยอุ้ยสะโพกผายตาสีโศกเฮ้ยแหม ดูเซ็กซี่เหลือเกินนะ โธ่เจ้าแม่แล้วแบบนี้ฉันจะทำยังไงเนี่ยพูดตามรูปการแล้วว่าดูแล้วจะดีกว่าฉันทุกอย่างเลยใช่หรือเปล่าเจ้าคะ ใช่แล้ว เนี่ยถ้าเกิดว่าเอ็งไม่รีบทำพิธีแล้วก็โอ้มีหวังผัวเอ็งหายแซบหายสอยตกล่องป่องชิ้นเป็นผัวอีนี่จังๆเข้าแล้วก็มีลูกด้วยกันละมึงเอ้ยข่าวนี้ล่ะไม่กลับมาหาเอ็งแน่นะนางจอย โธ่ปฏิแก๊ส ทำยังไงดีล่ะเจ้าเจ้าแม่ เจ้าแม่ช่วยอีฉันด้วยนะเจ้าค่ะถ้าเจ้าแม่ช่วยอ่ะอีฉันยอมทุกอย่างเลยเจ้าค่ะจะเสียอะไรก็ยอมขอให้ผัวอีฉันมันกลับบ้านน่ะ อ๋ออย่างนั้นหรอกเหรอ ถ้าอย่างนั้นเนาะเอ็งก็ไปซื้อของมาให้ข้าเขาแล้วกัน นะ ของมีอะไรบ้างคะเจ้าแม่ อ่ะเดี๋ยวข้าเขียนให้เนี่ยรายการที่เอ็งต้องไปซื้อ ก็ใช้เงินประมาณ ห้าพัน บาทนั่นแหละ อุ๊ยของทำไมมันยุ่งยากเหลือเกินนะเจ้าแม่ อ๋อถ้ามันยุ่งยากเอ็งก็บูชาที่สำนักได้เลยเนี่ยสำนักมีให้บูชาอยู่เอาไปสิเนี่ยชุดละห้าพัน อุ๊ยมีพอดีเลยเหรอคะเจ้าแม่ ใช่มีพอดีเลย ถ้างั้นอีฉันบูชาหนึ่งชุดเจ้าค่ะ เอาเอาเอาบูชาเสร็จแล้วก็เอามาถวายได้เลยเดี๋ยวฉันจะทำพิธีให้ผัวกลับมานะ เจ้าค่ะเจ้าแม่ หลังจากที่จอยบูชาชุดใหญ่ถวายเจ้าแม่ไปแล้วเจ้าแม่ก็บ่นคาถางึมงำงึมงำเป็นภาษาอะไรก็ไม่ทราบครับท่านผู้ฟัง พูดอยู่นานสองนานพูดอยู่คนเดียวด้วย และหลังจากนั้นก็เสร็จพิธีแกก็ไล่ให้นางจอยกลับบ้าน ไอ้จอยกลับบ้านได้แล้วข้าจะพักผ่อน ฮะเสร็จแล้วเหรอเจ้าค่ะเจ้าแม่ ก็เสร็จแล้วสิกลับบ้านได้เลยเนี่ยรับรองว่าวันนี้เดี๋ยวผัวแกก็กลับมาเองไง เออเจ้าแม่คะ ผัวหนูก็กลับบ้านทุกวันอยู่แล้วอะแต่หนูแค่ไม่อยากให้มันมีเมียน้อยนะคะ ก็ใช่ไง เนี่ยเดี๋ยวมันกลับมาและเมียนงเมียน้อยมันก็จะไม่มีมันจะลืมไปเองมันจะลืมความรักที่มันมีให้เมียน้อยด้วยมันจะรักแค่เองคนเดียวด้วยนะนางจอยนะ โอ้โห ดีจริงๆเลยค่ะเจ้าแม่เจ้าแม่ไม่ให้ผัวหนูมีเมียน้อยแล้วเจ้าแม่ยังทำเสน่ห์ให้หนูด้วยเหรอเจ้าคะ ก็ใช่นะสิเนี่ยเขาเรียกว่าใช้กระสุนนัดเดียวในนกสองตัวไง ผัวกลับมาแล้วเองก็มีเสน่ห์นะเมตตานะหน้าทองผัวรักผัวหลงด้วยนะจอยนะ หุยขอบคุณมากๆนะคะเจ้าแม่ถ้าอย่างนั้นอีฉันกราบลานะคะ ไปไป โชคดีมีชัยนะจอยนะให้ผัวรักผัวหลงให้ผัวทำการบ้านบ่อยๆนะ เจ้าค่ะเจ้าแม่ เนี่ยรู้หรือเปล่าดังวิอ่ะที่เป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนอนุบาลที่หนองคายอ่ะก็เคยมาให้เจ้าแม่ทำให้ด้วยนะ เหรอเจ้าค่ะครูวิก็เคยมาเหรอคะใช่ครูวิสาขาหรือเปล่า ใช่ รู้จักหรือเปล่าแล้ว รู้จักเจ้าค่ะเจ้าแม่ อันนั้นผัวก็มีเมียน้อยเหมือนกันเหรอเจ้าค่ะ ใช่ มีเมียน้อยเหมือนกัน เนี่ย ฉันช่วย ตอนเนี้ยเสด็จสะเดาเหลือเกินนะผัวรักผัวหลงแทบไม่ออกจากบ้านเลย อีกคนนึงน่ะก่อนนางต่ายท้องลายอะขายผักอะอยู่ที่ตลาดอะเมื่อก่อนไม่มีใครชอบเลย หาว่ามันท้องลาย เนี่ยมาหาฉันฉันช่วยทำเสน่ห์นะ เมตตามหานิยมให้อะตอนเนี้ยได้กับลูกเจ้าของโรงสีด้วยนะ ฮะ ลูกเจ้าของโรงสีใช่พี่อาทิตย์หรือเปล่าเจ้าคะเจ้าแม่ ใช่ใช่ไออาทิตย์นั่นแหละ ฉันเนี่ยเป็นคนทำพิธีให้ไออาทิตย์เนี่ยมันหลงรักใคร่ชอบพอในตัวของอีไตอ่ะรู้หรือเปล่า <laughs> อุ๊ยไว้ปฏิกี เนี่ยเป็นฝีมือของเจ้าแม่หมดเลยใช่หรือเปล่าหรือเจ้าคะ ใช่ เอ็งเนี่ยไม่เพียงแต่ผัวจะรักผัวจะหลงเว้ย ต่อไปเนี่ยวัยรุ่นหนุ่มๆล่ะผู้ชายโสดๆเห็นเอ็งต่างน้ำลายไหลทุกคนแน่นอนเลยนางจอย <laughs> เว้ยขอบคุณเจ้าค่ะเจ้าแม่อีฉันกราบลาก่อนนะเจ้าค่ะ ปลอดภัยให้เดินทางโชคดีนะจอยนะ ค่ะเจ้าแม่ และในเย็นวันเดียวกันนั่นเองก็ปรากฏว่าผัวของจอยก็กลับมาถึงบ้าน แถมวันนี้เขากลับมาเวลาแค่ห้าโมงกว่าๆเท่านั้นเอง กลับมาไม่กลับมามือเปล่า ซื้อไก่ต้มน้ำปลา ของโปรดที่จอยชอบเอามาฝากเธอด้วย จอยพี่กลับมาแล้วจ้า กลับมาแล้วเหรอจ๊ะพี่ วันนี้กลับแต่หัววันแล้วเกินน่ะ ไม่รู้เป็นไงวันทั้งวันวันนี้พี่คิดถึงแต่จอยเลยอ่ะ เนี่ยพี่ซื้อไก่ต้มน้ำปลาของโปรดจอยมาฝากด้วยนะจ๊ะไว้ sweetheart มีความสุขเหลือเกินค่ะ ไม่นึกเลยว่าวิชาของเจ้าแม่บัวเขียวจะดีขนาดนี้ เออแล้วพี่กินข้าวมาหรือยังจ๊ะ ยังเลยจ้ะเนี่ยพี่กะจะมากินข้าวกับจอยอ่ะ พี่ห่างหายจากจอยตั้งหลายวัน รู้สึกเหงาเหงายังไงก็ไม่รู้จ้ะ พี่ก็กลับบ้านทุกวันน่ะทำไมถึงบอกว่าห่างหายจากจอยล่ะจ๊ะ ไม่ใช่ พี่หมายถึงว่า เออพี่ห่างหายเรื่องนั้นกับจอยนะจ๊ะ พี่ก็เลยรู้สึกผิดๆยังไงก็ไม่รู้ พูดจาลามกหรือเปล่าจ๊ะพี่ จะลามกอะไรล่ะจอย เราเป็นผัวเมียกันนะจ๊ะ นะจอยอย่าเพิ่งกินข้าวก็แล้วกัน ขอพี่กินจอยก่อนนะจ๊ะ วายพูดจาสยิวกิ้วเหลือเกิน ดูสิคะขนแขนลุกตั้งเป็นดอกไม้ฝรั่งเลยอะมาจอย อย่ามัวแต่ชอเลาะอยู่เลยจ้ะมาใกล้ๆพี่นะจ๊ะ ก็ได้ แต่ว่าต้องทำเร็วๆนะคะ เพราะว่าจอยหิวข้าว ครับจอย เดี๋ยวพี่จะทำให้เร็วที่สุดเลยครับ ค่ะ นี่เป็นแค่เพียงตัวอย่างเล็กๆน้อยๆถึงความศักดิ์สิทธิ์ของเจ้าแม่บัวเขียวที่ป้าศรีแกเป็นร่างทรงให้อยู่ครับ ไม่ว่าใครมีปัญหาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะด้วยความศักดิ์สิทธิ์จริงๆหรือว่าเป็นเพราะความบังเอิญของเจ้าแม่บัวเขียวกันแน่ ผู้คนที่มาต่างสุขสมหวังกลับไปแทบจะทุกคนเลยทีเดียว ไม่เว้นแม้แต่ผู้ใหญ่สุข ผู้ใหญ่ประจำหมู่บ้านของหมู่บ้านนี้ ซึ่งหมู่บ้านนี้มีปัญหาฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลไม่รู้ว่าจะแก้ปัญหายังไงผู้ใหญ่สุขกับชาวบ้านจึงได้รวมตัวกันแล้วก็เดินทางไปหาป้าศรี นี่ป้าศรีฉันมีเรื่องอยากจะรบกวนป้าศรีเหลือเกินน่ะ อะไรเหรอผู้ใหญ่สุขผู้ใหญ่สุขเป็นผู้ใหญ่บ้านมีอะไรที่ฉันจะช่วยเหลือผู้ใหญ่ได้เหรอเนี่ย เออ เนี่ย แม่ศรี คือว่าบ้านเราอ่ะฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเลย หมู่บ้านข้างเคียงอำเภอใกล้ๆอ่ะฝนเขาตกเอาตกเอาแต่ทำไมดินบ้านเรามาถึงแล้งอย่างนี้ฝนสักเม็ดก็ไม่โผล่มาเลยโอ้ย ฉันน่ะหมดทางเหลือเกินแล้วมืดแปดด้าน ป้าศรีจ๊ะ ช่วยอะไรฉันกับชาวบ้านสักหน่อยเถิด อะไรอ่ะผู้ใหญ่ ฉันน่ะเป็นร่างทรงจะให้ฉันช่วยอะไรได้ ถ้าจะช่วยได้ก็คงจะมีแต่เจ้าแม่บัวเขียวเท่านั้นแหละจ้า ก็นั่นแหละ ป้าฉันอยากจะให้ป้าเข้าทรงเจ้าแม่บัวเขียวเขาหน่อยอ่ะ ช่วยทีเถอะนะป้าศรีชาวบ้านเดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินน่ะ ฝนฟ้าห่างเหลือเกินปีนี้ มีอะไรที่เจ้าแม่บัวเขียวอ่ะท่านจะช่วยเราได้บ้างหรือเปล่าอ่ะ เมตตาด้วยนะป้าศรีนะ โอ้ยอย่าพูดขนาดนั้นเลยผู้ใหญ่เอาละเดี๋ยวฉันจะประทับทรงเจ้าแม่เขาให้ใจเย็นๆนะพวกเรานะ พอพูดจบป้าศรีแกก็จุดธูปจุดเทียนไหว้เจ้าแม่บัวเขียว พร้อมกับอัญเชิญเจ้าแม่บัวเขียวเข้าประทับทรงที่ร่างของแก ป้าศรีแกสั่นพับพับพับอยู่พักใหญ่ก่อนที่จะนิ่งสงบลง มาหรือยังเนี่ยเจ้าแม่ ข้ามาแล้วเว้ย เออนี่ป้าศรีหรือเจ้าแม่บัวเขียวเนี่ย ข้าเองอะเจ้าแม่บัวเขียว <laughs> มีอะไรวะ พวกเอ็งมีอะไรให้ข้าช่วยอะมารบกวนกันเยอะแยะมากมายเลยโอ้คนเยอะขนาดนี้ เนี่ยมาทั้งหมู่บ้านเลยหรือเปล่าเนี่ย ใช่ครับเออเจ้าแม่ คือว่าเจ้าแม่ครับ ผมกับชาวบ้านนะเดือดเนื้อร้อนใจเหลือเกินครับเจ้าแม่ เดือดเนื้อร้อนใจเรื่องอะไรอะฮะ เจ้าแม่ครับคือว่าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเลยครับ ทำยังไงดีครับเจ้าแม่ ฝนไม่ตกฝาไม่ร้องโอ้ ไอ้ปัญหาแบบนี้มันเป็นปัญหาโลกแตก เอาละเอาละเดี๋ยวข้าจะช่วยพวกเองเองอืม แม่ถ้าตอนนี้ข้ายังเรียกไม่ได้รอสักหน่อยได้ไหมเล่า เดี๋ยวข้าจะให้เทวดาช่วยข้าอีกแรงหนึ่ง เออเทวดาอะไรเหรอครับ เจ้าแม่ ก็พระพิรุณไงพระพิรุณเนี่ยเป็นเพื่อนของข้าเองแต่พระพิรุณน่ะจะเดินทางมาถึงหมู่บ้านของเราว่าใช้เวลาอีกประมาณหนึ่งอาทิตย์นะเว้ยเฮ้ย โอ้หนึ่งอาทิตย์งั้นก็เร็วนะสิครับ เจ้าแม่ ใช่หนึ่งอาทิตย์ถือว่าเร็วพวกเอ็งรอได้หรือเปล่าเล่า รอได้ครับเจ้าแม่โอ้ยขอบคุณเจ้าแม่มากๆเลยนะครับที่ช่วยเหลือ แล้วเจ้าแม่จะบอกพระพิรุณเขายังไงล่ะครับ ก็ไม่บอกยังไงอ่ะถ้าพระพิรุณเข้ามาข้าก็จะบอกให้เขาทำให้ที่นี่ฝนตกให้ที่นี่ชุ่มชื่นในน้ำมีปลาในนามีข้าวอ่ะรู้หรือเปล่า โอ้เจ้าแม่สุดยอดจริงๆเลย เออเจ้าแม่ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยพวกเราต้องจัดเตรียมเครื่องเส้นเครื่องบวงสรวงอะไรรอพระพิรุณเขาหรือเปล่าครับ ไม่ต้องนะ ไม่ต้องไปบวงสรวงอะไรพระพิรุณหรอกพวกเอ็งก็เตรียมค่าครูค่าไหว้ต้องใช้เงินเท่าไหร่ก็ถามอีสีมัน เออได้ยินข่าวว่าเงินน่ะเก้าสิบเก้าบาท ปากใส่กับข้าวหนึ่งกระสอบนั่นแหละพวกเอ็งมากี่คนน่ะก็ข้าวก็นับเอาจำนวนเท่ากันนั่นแหละ ครับเจ้าแม่ถ้างั้นพวกเราจะเอาทำตามอย่างที่เจ้าแม่บอกครับ อืมอืมดีดี ถ้างั้นข้าไปก่อนละ <laughs> โอ้โอ้พวกเราพวกเรากราบเร็วกราบเร็วอุ้ยศักดิ์สิทธิ์จริงๆเจ้าแม่ไปแล้วกราบส่งเจ้าแม่เร็วเข้า หลังจากที่เสร็จพิธีแล้วชาวบ้านและผู้ใหญ่บ้านก็ได้พากันเดินทางกลับ และในเย็นวันเดียวกันนั่นเอง ไอ้แดงหลานชายเพียงคนเดียวของป้าศรี มันก็อยู่ในเหตุการณ์ที่เรื่องผู้ใหญ่บ้านมาขอฝนปีนี้ด้วย ด้วยความสงสัยมันก็เลยได้เอ่ยปากถามกับป้าศรีว่า ป้าครับป้า อะไรอ่ะแดง ป้าครับทำไมป้าถึงไปบอกเขาอย่างนั้นน่ะ บอกเรื่องอะไรวะ ก็ป้าไปบอกเขาว่าเดี๋ยวพระพิรุณจะมาอาทิตย์หน้าฝนจะตกอาทิตย์หน้า ป้าบอกเขางั้นได้ไงครับ ถ้าความจริงไม่ได้เป็นอย่างที่พูดอ่ะพวกเราจะไม่เดือดร้อนเหรอครับป้า โถเอ้ยแดงข้านึกว่าเรื่องอะไรเรื่องฝนฟ้าตกใช่ไหมลูก ใช่ครับป้าทำไมป้าไปบอกเขาอย่างนั้นนะครับถ้าเกิดว่าฝนมันไม่ตกเราไม่ซวยกันเลยเหรอครับป้า ตกสิลูกเอ้ยอาทิตย์หน้าเนี่ยยังไงมันก็ตกกรมอุตุนิยมวิทยานะลูกเขาประกาศมาแล้วว่าพายุมันจะเข้ายังไงมันก็ตกมันตกทั่วประเทศเลยมันจะไม่ตกที่ตำบลเราตำบลเดียวก็บ้ากะละมังลูก <laughs> โอ้ยป้า ป้าเก่งจริง ๆ เลยนะครับ ก็ใช่นะสิลูก อ้าวเราเป็นไงล่ะเรียนหนังสงหนังสือมีปัญหาอะไรหรือเปล่าล่ะแดง ก็ไม่มีปัญหาอะไรเลยครับป้า เพียงแต่ว่ายังขาดของเล็กๆน้อยๆนะครับ ขาดอะไรอะลูก ก็พวกอุปกรณ์การเรียนนะครับ พวก ruler พวกอ่า eraser พวก pencil นะครับป้า อ้าว แล้วมันต้องใช้เงินเท่าไหร่อ่ะ ก็ใช้ประมาณสักพันกว่าบาทนะครับป้า โอ้พันกว่าบาทก็ไม่เยอะเลยลูก เอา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 เงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียนนะลูกนะ เรียนแล้วก็ตั้งใจเรียนด้วยนะนะ อย่าให้ป้าต้องเสีย ตั้งใจเรียนโตขึ้นนะเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ ครับป้า เออ ป้าครับ ผมถามอะไรป้าสักอย่างสิครับ อะไรอะลูก ป้าทำไมป้าถึงมาเลือกเป็นอาชีพร่างทรงหลอกลวงชาวบ้านเขาล่ะครับ โธ่แดงหลานรัก ก็ป้าอายุเจ็ดสิบกว่าปีแล้วอะวิชาความรู้อะไรป้าก็ไม่มี ไอ้ชาวบ้านมันเชื่อเรื่องแบบนี้ ป้าก็เห็นว่ามันง่ายอะลูกเอ้ย เงินก็ได้มาง่ายแล้วเกินอะ ไปไหนคนก็กราบไหว้เชิดชูบูชาเรา เงินทองใช้ไม่ขาดมือด้วย แล้วหนูว่าไม่ดีตรงไหนล่ะลูก ครับป้า ถ้าอย่างนั้นโตขึ้นอ่ะ ผมขอเป็นร่างทรงเหมือนป้านะครับ ได้เลยลูก welcome welcome จ้า แต่ตอนนี้เรียนหนังสือให้จบก่อนนะลูกนะ ครับป้า ขอบคุณมากครับ เออป้าครับ ถ้างั้นเดี๋ยวผมขอเอาเงินเนี่ย ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนก่อนนะครับ ไปไปลูกตั้งใจนะลูกนะ พอพูดกันจบ ไอ้แดงหลานรักของป้าศรีก็ขับรถมอเตอร์ไซค์คู่ใจ บิดออกทางหน้าบ้านป้าศรีแกก็เข้าใจว่าหลานชายแกจะไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอย่างที่มันพูดเอาไว้ แต่เปล่าเลยครับท่านผู้ฟัง ไอ้แดงมันไม่ได้ไปซื้ออุปกรณ์การเรียนอะไรเลย และมันก็ไม่ใช่เป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนอะไรด้วย แถมลงล่ำโรงเรียนก็ไม่ค่อยจะไป วันๆมั่วสุมดูดยาบ้าอยู่กับเพื่อน และครั้งนี้มันก็ได้เงินจากป้าของมันไปถึงพันกว่าบาท ไอ้แดงก็ซื้อยาบ้ามาดูดที่บ้านของเพื่อนอย่างอิ่มหนำสำราญเลยทีเดียว แต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นครับท่านผู้ฟัง ในขณะที่ไอ้แดงกับเพื่อนกำลังดูดยาบ้าอยู่นั้น ก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าทำการจับกุมมันและเพื่อน เป็นอันว่าไอ้แดงหลานรักของร่างทรงยายศรีก็ได้ติดคุกพร้อมกับเพื่อนไปตามระเบียบ หลังจากนั้นเวลาก็ผ่านไปถึงสามวันด้วยกัน ยายศรีแกนึกฉงนสงสัยว่าทำไมหลานชายแกหายไปไหนตั้งหลายวัน แกเที่ยวตามหาไปที่บ้านของเพื่อนไอ้แดง แต่ก็ปรากฏว่าไม่มีใครรู้ข่าวคราวของไอ้แดงเลย ป้าศรีแกเสียใจมาก แกทอดถอนใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แกขอคำปรึกษาจากใคร ก็ไม่มีใครช่วยเหลือแกได้เลย ป้า ไอ้แดงมันหายไปกี่วันแล้วเนี่ย โอ้ วันนี้ก็วันที่สี่แล้วเนี่ย หาไม่เจอเลยเว้ยทำยังไงดีวะอีเปิ้ล อ้าวป้า ป้า ป้าก็ให้เจ้าแม่บัวเขียวเขาหาช่วยป้าสิ โอ้ย ข้าเสียใจเหลือเกินเปิ้ล เจ้าแม่บัวคงบัวเขียวอะไรนะไม่มีจริงหรอก ข้าหลอกลวงชาวบ้านไปอย่างนั้นเนี่ย ข้าอยากได้เงินมันน่ะ ฮะป้าป้าทำอย่างนี้ได้ยังไงอ่ะคอยดูนะเดี๋ยวฉันจะเอาเรื่องที่ป้าหลอกลวงพวกฉันน่ะไปบอกให้ทุกคนรู้ เนี่ยบอกก็บอกไม่มีอะไรจะเสียแล้ว ถ้าหลานชายข้าไม่อยู่ข้าก็ไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้วเอ็งจะทำอะไรก็ทำข้าไม่สนใจอ่ะ ป้าคอยดูนะฉันจะไปบอกชาวบ้านเขาให้หมดเลยโถ อะไรหายผัวหายผัวมีเมียน้อยทรัพย์สินเงินทองใครมีปัญหาปรึกษาป้าป้าบอกเขาได้หมดเลยอะแล้วเนี่ยหลานชายป้าคนเดียวหายอะป้าหาไม่เจอป้าเป็นร่างทรงเก๊จริงๆด้วยอะ โถเอ้ยพวกฉันกับคนในหมู่บ้านไม่น่าโง่เลยไปละ ไปเลยข้าไม่ง้อใครหรอก โธ่แดงป้าจะทำยังไงดีเนี่ย ญาติของป้าก็มีแค่แดงคนเดียวด้วยอะ พอป้าศรีแกคิดได้อย่างนั้นแกจึงคิดว่าแกจะไปแจ้งความที่โรงพักครับ ตำรวจอาจจะช่วยเหลือแกได้ก็ได้ คุณตำรวจคุณตำรวจช่วยอีฉันด้วย อ้าวนี่ป้าศรีร่างทรงนี่ครับมีอะไรเหรอครับป้าคุณตำรวจ ไอ้แดงหลานชายคนเดียวของฉันน่ะมันหายออกจากบ้านนะเกือบอาทิตย์แล้วเนี่ยช่วยฉันด้วย เออแล้วหลานชายป้าชื่ออะไรอ่ะ ไอ้แดงอ่ะ หน้าตาเป็นไงครับป้า ก็หล่อๆขาวๆสูงๆอ่ะ และในระหว่างที่ป้าศรีแกคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่นั้นแกก็เหลือบไปเห็นไอ้แดงที่ถูกขังอยู่ในห้องขัง อ้าวนี่ไงแดงมาติดคุกอยู่นี่ได้ไงลูก โอ้ป้าครับป้าช่วยผมด้วย ผมดูดยาบ้าครับตำรวจจับได้ เอาแล้วทำไมไม่บอกแล้วว่าเป็นหลานป้าลูกตำรวจจะได้ปล่อย ผมอายเขาครับป้าผมไม่กล้าครับป้าครับผมขอโทษป้าเอาผมออกจากนี้ด้วยนะครับได้ได้เดี๋ยวป้าจะคุยกับตำรวจเขาให้นะลูกนะ เป็นอันว่าป้าศรีแกก็เจอกับไอ้แดงหลานรักของแกแล้วก็ติดคุกอยู่ที่โรงพักแห่งนั้นนั่นแหละครับ และสุดท้ายแกก็ประกันตัวหลานชายของแกออกมา ส่วนเรื่องชาวบ้านเขาก็รู้กันหมดแล้วครับว่าป้าศรีแกเป็นร่างทรงของปลอม แต่ก็ไม่มีใครเอาเรื่องแกเพราะคิดว่าแกแก่แล้วอีกไม่นานก็คงจะตาย และเรื่องที่แกหลอกชาวบ้านทั้งในพื้นที่และต่างพื้นที่ ก็เป็นบทเรียนที่แพงมากสำหรับทุกคน แต่ท่านผู้ฟังครับถึงกระนั้นก็ยังมีคนที่เชื่อและศรัทธาในตัวของพระศรีอยู่ไม่น้อย เพราะว่าหลังจากนั้นอีกแค่ไม่กี่วัน ก็ปรากฏว่าฝนฟ้าก็ตกอย่างที่ป้าศรีแกบอก แถมยังเป็นฝนห่าใหญ่ที่สร้างความอุดมสมบูรณ์ให้กับชาวบ้านมากมายเลยทีเดียวครับ ขอความสุขสวัสดีจงมีแด่ทุกท่าน สวัสดีครับ